อุ้ยแล้วเขาจะสู้กับดาบ Ascalon เขาใช้ดาบอะไรอ่ะอุ้ยมีเอฟเฟกต์แดงด้วย ดาบอซิเนมาตะเหรอ นี่เรียบร้อยหาย โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมซีฟิล์มอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับ FC ก็ได้ให้รหัสพี่มานะครับเพื่อที่จะมารีวิวดาบ Ascalon นั่นเองนะครับผมนี่นะครับแบบกดทีแบบเป็นรูปเกาะเลยนะครับสำหรับดาบ Ascalon นะครับก็คือดาบของแอสมัตนั่นเองนะครับถูกสร้างมาก่อน Omnitrix นั่นเองนะครับผมก็เป็นดาบที่แบบสุดยอดดาบเนาะถ้าใครได้ดูเบนเทน Ultimate Alien นะครับตอนสุดท้ายเนาะที่แบบว่าเซอร์จอร์จได้เอาไปใช้ปราบไดอากอนนะครับ โอเคครับ พี่ก็จะไม่ spoil ละกันเนาะถ้าใครอยากดูก็ไปดูเองนะครับผมสำหรับ Ben 10 Ultimate Alien เนาะ โอเคครับวันนี้พี่ก็จะมารีวิวดาบ Ascalon นะครับว่า skill เป็นยังไงครับผมโอเคครับผมก่อนอื่นขออนุญาตโปรโมทเซิร์ฟวีก่อนนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ในเซิร์ฟวีของพี่เองนะครับผมถ้าใครอยากเข้าเซิร์ฟวีนะครับผมก็สามารถทักเฟซพี่มาได้เลยนะครับจะตอบช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าคนทักมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่ไปทยอยตอบทุกคนนะตอบทุกคนแน่นอนนะครับผมมีกลุ่มส่วนตัวให้แล้วก็มี Discord ให้นะครับผมก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมทำตามกฎกันด้วยนะครับโอเคนะครับผมอย่างแรกนะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูลักษณะของดาบก่อนนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับก็จะเป็นดาบประมาณนี้นะครับถ้าเรากด Z ถือก็จะเป็นเราก็จะมีเกราะเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับผมค่อนข้างเท่นะเป็นแบบมีเอฟเฟกต์เกราะเหมือนอัศวินอมตะเลยนะครับเป็นดาบเนาะโอเคครับผมลักษณะการฟันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill นี้คือฟันธรรมดานะครับผมประมาณนี้นะครับส่วน skill X นะครับก็จะเป็นการเอาดาบทุบลงไปแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับดาบ Ascalon นะครับผมแล้วก็ skill C ก็จะเป็นการหมุนฟันรอบๆแบบนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปหาที่รีวิวก่อนนะครับผมไป นี่นะครับ airboard สีฟ้านี่ก็บินเร็วนะครับทุกคนแบบบินเร็วพอๆกับเจ็ตเลยนะผมว่าโอเคครับเดี๋ยวพี่จะพาไปลองกับมอนตัวไหนดีอะเราจะมาดู damage ของดาบ Ascalon นะครับว่า damage เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้รอมอนเกิดนะครับผม3 2 1โอเคครับผมลองจากการตีธรรมดาก่อนนะครับ ตีธรรมดาโหตีธรรมดา70นะครับโคตรแรงนะครับทุกคน ตีธรรมดา70นะครับเนี่ยอันนี้พี่ตีธรรมดานะเดี๋ยวพี่จะกด shift lock แป๊บนึง โอเค อ๋อฟันไม่โดนฟันไม่โดนโอเคครับผมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตหาที่รีวิวคนเดียวก่อนนะครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่ก็บินมาที่โคราโอ้ยตัวนี้มันตีไม่โดนเพื่อน <laughs> โอเคครับผมตอนนี้พี่ก็ได้ทำการเอา ID หลักพี่มาเป็นกระสอบทรายนะครับให้รีวิวท่านผู้ชมดูนะครับดูครับอันนี้เปิดสัตว์เลี้ยงก่อนเพื่อนเดี๋ยวตุย โอเคมาพี่เปิดสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับมาดูกันครับว่า damage เท่าไหร่นะครับตีธรรมดาครับก็70อ๋อทำไมมันตีไม่โดน ระยะดาบต้องประมาณไหนวะ โอเคครับผมตีธรรมดา70นะครับผม โอ้ยนี่ครับท่านผู้ชม skill C 150 damage นะครับค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผม เฮ้ยนี่ไงครับท่านผู้ชม skill X damage 120นะครับผม skill C จะ damage 150นะครับส่วนตีธรรมดาก็อยู่ที่70นะครับค่อนข้างแรงเลยนะครับสำหรับ Ascalon แรงมากนะครับผมแรงกว่าดาบธรรมดานะครับผม แต่ว่ามันจะใช้ skill ดาบจะค่อนข้างใช้ skill ยากนิดนึงนะครับต้องเล็งดีๆนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับสำหรับดาบ Ascalon แล้วทำไมนายเอาออมิทิเครื่องแบบนั้นล่ะเพื่อน โอ้ย แล้วเขาแปลงร่างเป็นเวบิ๊ก แล้วนี้จะโดนไหมครับเนี่ย โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ damage ของดาบ Ascalon นะครับมาเพื่อน1-1หรือเปล่าดาบอะเอา1-1ดาบกันเปล่าเพื่อนโอ้โหแล้วเขาแปลงร่างเป็น AlienX กระสอบทรายชั้นดีนะครับสำหรับตัวนี้ กด shift lock ไปเลย มา AlienX แม่งหนักเลยตีไม่โดนเลยคุณผู้ชมถ้าเป็น AlienX ปุ๊บตีไม่โดนเลยเฮ้ยเหมือนจะมีคนมาขอทีนึงได้ไหมท่านผู้ชม <laughs> มาครับไล่จัดการดูคนดูปุ๊บ skill C ไม่ cooldown เราเอาไปทีเขา cooldown อยู่ด้วย โอ้ยแล้วเขาจะสู้กับดาบ Ascalon เขาใช้ดาบอะไรอ่ะอุ้ยมีเอฟเฟกต์แดงด้วย ดาบอซิเนมาตะหรอนี่เรียบร้อยหาย น้องน้องจะมาสู้กับดาบ Ascalon ไม่ได้นะน้องดาบอัศวินอมตะมันก๊อกก่อยมันต้องดาบ Ascalon ที่แอดมัสสร้างนะครับน้องๆโอเคครับผมโอเคนะครับผมถ้าใครที่อยากได้ดาบ Ascalon ของแอสบัตนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับผมก็ไม่มีนะครับผมเราต้องฟาร์มดันเลเวล 1450 นะครับแล้วโอกาส drop 1% นะครับผมสำหรับดันเลเวล 1450 นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับเป็นดันของไดอากอนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวพี่จะบินหาให้ดูนะครับผม โอเคครับผม ขออนุญาตบินนะครับจะอยู่แถวโซนทะเลทรายนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพาบินไปนะครับผม จะอยู่แถวตรงน้ำตกพี่ก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตบินหาแป๊บนึงนะครับน้องๆน้ำตกน้ำตก ตอนนี้เจอภูเขาแล้วนะครับมันจะเป็นช่องน้ำตกนะครับผมโอเคครับผมเมื่อเราเจอช่องแบบนี้นะครับให้เราบินต่ำลงมานะครับผม มันจะมีดันของไดอากอนอยู่นะครับผมแถวๆนี้แหละพี่ก็จำไม่ได้ขออนุญาตบินหาแป๊บนึงนี่ครับผมเจอแล้วนะครับผม นี่นะครับสำหรับดันนี้นะครับ ดาบ Ascalon ก็จะ drop อยู่ข้างในนะครับผมมีโอกาสที่จะ drop 1% นะครับผมสำหรับใครที่จะฟาร์มดันนี้นะครับผมก็ต้องมีเลเวล 1450 นะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเกือบตันเลยนะครับผม โอกาสที่จะ drop 1% นะครับยากกว่าการคุม AlienX อีกนะครับผมถ้าใครมีก็คือแบบเป็นของแรงโอเคครับผมสำหรับดาบ Ascalon นะครับผมก็เป็นดาบอันดับ2นะครับผมที่แรงที่สุดในเกม OmniX นะครับผมอันดับสำหรับอันดับ1นะครับพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือดาบอะไรนะครับถ้าใครน้องๆคนไหนรู้ก็ช่วยบอกพี่ด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้ Ascalon ถูกจัดอยู่อันดับ2นะครับผมอันดับ3นะครับก็จะเป็นดาบของอัศวินอมตะธรรมดาเนาะเป็นดาบเขาเรียกอะไรอาร์เธอร์เหรอ แล้วก็ดาบอันดับ4นะครับก็คือดาบสีฟ้าเนาะก็มีขายนะครับผมราคาก็ประมาณ 300,000หรือ 400,000นี่แหละที่พี่จำไม่ได้นะแล้วก็ดาบสีเขียวก็เป็นดาบที่พี่ใช้อยู่เนาะ damage ก็จะประมาณ35เนาะประมาณนี้สำหรับดาบสีเขียวเนาะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ200,000หรือเปล่า แล้วก็รองลงมาก็เป็นดาบสีเหลืองแล้วก็ดาบธรรมดาเนาะแล้วก็เป็นดาบเล็กๆจิ๋วๆหาซื้อได้นะครับผมสำหรับดาบอันดับหนึ่งนะครับถ้าใครมีข้อมูลอยากให้พี่รีวิวก็สามารถทักเฟซพี่มาได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าใครมีเนาะพี่ก็ไม่รู้ว่าดาบอันดับหนึ่งนะครับมันคือดาบอะไรเนาะที่แรงที่สุดในเกมเนาะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวดาบ Ascalon ของพี่นะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะถ้าใครอยากให้พี่ทำคลิปรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับตอนนี้มีคนติดตามพี่แค่ 7% ของการดูเองนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เราเจอกันเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปอะไรก็กดติดตามมาด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายกดท้าด้วย แปลร่างเป็น AlienX โชว์คนดูยืนข้างๆเพื่อน โอเคครับผมบ๊ายบายโอเคนะครับผมสำหรับใครนะครับที่จะฟาร์มเซิร์ฟวีนะครับก็อย่าลืมทักเฟซนี้มาได้เลยนะครับผมก็เฟซนี้เฟซเดียวเท่านั้นนะครับเฟซอื่นไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่พี่เลยนะอันนี้เฟซพี่เฟซเดียวนะครับผม ก็นี่นะครับชื่อเฟซตามนี้นะครับโลโก้ก็เป็นโลโก้ช่องนะครับผมถ้าใครจะ add มาฟาร์มเซิร์ฟวีก็ทักมาได้นะครับบอกว่ามาฟาร์มเซิร์ฟวีครับพี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอบช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็คนทักมาเป็นจำนวนมากเนาะก็แชทแบบ เยอะมากนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟวีเนาะเฟซนี้เฟซเดียวเท่านั้นนะครับเฟซอื่นไม่ใช่นะครับผมโอเคนะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับพี่ก็จะทำการดึงเข้ากลุ่มนะครับมีทั้งหมด2กลุ่มนะครับตอนนี้นะครับถ้าคนกลุ่ม1เต็มพี่ก็จะดึงเข้ากลุ่ม2เนาะถ้าใครเข้ามาแล้วก็จะมีแอดมินดูแลอยู่2คนนะครับผมก็จะขึ้นตามนี้นะครับแอดมินมีเท่านี้นะครับผมแล้วก็จะมีแอดมินกลุ่ม2เป็นแอดมินผู้ช่วยเนาะพี่ก็ทำการตั้งเป็นผู้ดูแลกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เมื่อน้องๆเข้ามานะครับก็จะมีกฎส่งให้นะครับน้องๆก็ทำตามกฎด้วยนะครับใครที่ไม่ทำตามกฎนะครับพี่ก็ขออนุญาตเตะออกนะครับผมก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมทำตามกฎกันด้วยนะครับไม่เลือนนะครับผมก็อยู่กันแบบอบอุ่นนะครับผมก็ช่วยๆกันฟาร์มได้นะครับสำหรับน้องๆแล้วก็มีเซิร์ฟวีให้น้องๆฟาร์มทั้งหมด4เซิร์ฟแล้วนะครับผมตอนนี้พี่มีเซิร์ฟวีทั้งหมด4เซิร์ฟนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเซิร์ฟ1เต็มเซิร์ฟ2 bug อะไรน้องๆก็สามารถสับเซิร์ฟไปเซิร์ฟ3เซิร์ฟ4ได้ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับเซิร์ฟวีเนาะก็มีเวลาการรีเซิร์ฟแจ้งนะครับผมถ้าพี่จะรีเซิร์ฟพี่ก็ทำการแจ้งลงในกลุ่มเนาะน้องก้อยน้องๆเตรียมตัวหรือถ้าใครแบบว่าต้องการจริงๆแบบว่ากำลังทำ AlienX อยู่อย่าเพิ่งรีเซิร์ฟก็สามารถแจ้งลงกลุ่มได้นะครับผมว่าพี่ครับผมทำ AlienX อยู่นะครับรอสักครู่อะไรอย่างนี้นะครับพี่ก็จะทำการรอให้น้องๆทำ AlienX เสร็จแล้วก็พี่จะรีเซิร์ฟนะครับผมถ้าใครทำอะไรอยู่มีปัญหาอะไรก็สามารถแจ้งลงกลุ่มได้เลยนะครับมีแอดมินดูแลตลอดนะครับผมถ้าแอดมินตอบช้าก็ขออภัยด้วยนะครับอาจจะติดธุระเนาะใครที่จะฟาร์มก็อย่าลืมนะครับทักมาได้เลยนะครับผมบ๊ายบาย